งามแห้งพี่น้องอ้วรั่วอยู่ค่ะเนี่ย ครั้งแรกที่กินดอกสด สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสักครู่สักขั้นจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจากพี่น้องจ้าวันนี้พามากินป่นปลาป้าดพี่น้องผักเต็มถาดพระเขาเพิ่นบอกว่าอยากให้กินอาหารอิสานช่วงนี้เน้นให้พ่อพี่น้องแล้วพี่น้องทราบมันมีผักค่ะพี่น้องคันบ่ฟ้าวกินนี่พังแน่นอนมันจะเน่านะคะก็ต้องฟ้าวกินนะคะพี่น้องค่ะผักสดๆนี่ดอกกระเจียวที่จริงได้มาสดเด้อมื้อเจ้าเด้อแต่ว่ามันโดนค่ะเนี่ยดอกกระเจียวงามมากงามแห้งพี่น้องค่ะกินก็ดอกกระเจียวสดแล้วก็ดอกกระเจียวลวกแล้วก็ผักขาลวกค่ะพี่น้องค่ะผักขาลวกอันบรอกโคลีบักแตงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขิงอ่อนข่าอ่อนข่าอ่อนลวกพี่น้องข่าอ่อนลวกเนี่ยพี่น้องป่นปลาถ้วยบักใหญ่โจโก้เลยมื้อเจ้าขาเพียป่นปลา เหมือนเฮ็ดน้ำมัดหน่อยๆไม่เปิดไปแมว
เปิดแล้ว
หึแซ่บปลาทู ปลาทูก็ยัง โอ้แซ่บแห้งพี่น้องป่นนี่พี่น้องผักขา ผักขาลวกอ้วลวกอยู่เมื่อเจ้าขาเพีย เพีย อ้วลวกอยู่ค่ะเนี่ย น้ำแห้งจะดึงขึ้นเดี๋ยวมันสิพัง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มามาค่ะมาทาน้ำมันมือจักบาทก่อน กับข้าวฮ้อนๆเมื่อเจ้าค่ะ เพียกองข้าว กองข้าวแม่ส่งมาแต่บ้านตะโดนเหรอพี่น้องหลายปี หลายปีแล้ว สามสี่ปีแล้วมั้ง อืมอันนี้ดอกสด ครั้งแรกที่กินดอกสด อืม หอม ฝนก็เป็นก็จะตกอ่ะ ผ้าขาวอ่อนเลยช่วยดิ อืม ปลาทูหนึ่ง กินกับสดๆมันจับ หอม อืมผักหลายๆพี่น้อง ลาวใส่เลยเนาะ อืม เจ้าอยู่บ้านหลายๆพี่น้องแล้วจังสิเนาะ บ่รู้จักกินไหม อืม อืม ปลาทูบ้านอะไรออกแข็งๆหน่อยพี่น้อง สงสัยหลายมือหรือเปล่าวะ อืม แซ่บแห้ง ก็ผักเลยนะพี่น้องเข้ากันให้เข้ากัน ครับอันต้องเลย ดอกกระเจียวอ่ะ หอม จักสิกินหยังก่อนพี่น้อง เพื่อผักขาลวกอะ เข้ากันคัก กับดอกกระเจียว เมื่อมันกินกับ แกงเห็ดเผาะบ่ปานใด มันมีแจ่ว มันมื้อนี้มาคุยกับป่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยปฏิทั่ว แซ่บคัก น้ำเลย แซ่บพี่น้องกินกับผักแซ่บผัก หลายพี่น้องเอามา หลายแห้งกินบ่หมด สวยๆมาหิว โอ้อันแรงๆมาหิวอีกกินอีก อันเก่าเนี่ยผ้าเก่าแล้ว <laughs> ฝนก็สิตกพี่น้องมันเลยเป็น ครึมๆแดดก็บ่มีเดี๋ยวนี้ สารขาแสงมันก็เลยสิอาจสิบ่ดีเนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ไอ้แมวนั่งเลย สะท้อนมาจากโทรทัศน์ สิไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องคะฝากไปเบิ่งไปแง่งแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family นั่นอีกหนึ่งช่องทางนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณที่เขามาสนับสนุนทุกๆช่องทางว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นั่นด้วยค่ะเด้อแล้วก็ฝากช่อง YouTube พ่อเลยพี่น้องค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้องคะ นั่นแหละค่ะ TikTok ก็มีนะคะเน้น TikTok โอ้ยคนติดตามเป็นแปดพันเลยพี่น้อง ถึงพันไปปะ ลืมเหมือนพี่น้องแต่ว่าพี่คนเบิ่งกับเป็นพันเป็นพันจังสิอยู่พี่น้องท่านในไลน์ <laughs> บ่ค่อยได้เข้าไปปานใดค่ะ จะละค่ะไปแล้วขอบคุณทุกๆร่างใจด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยค่ะเพื่อนพี่น้องค่ะไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ